ผมจะมาสรุปว่าผมเรียนอะไรบ้างนะผมคาบแรกนะครับ ผมเรียนภาษาอังกฤษนะผมแต่ว่าไม่ได้เรียนนะผมพอดีมีสอบนะฮะ คะแนนพลาดไปนิดเดียวนะครับเกือบเต็มนะครับผมแต่เง่าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็คาบสองเรียนภาษาไทยนะเรียนกับคุณครูเฟิร์นครูสวยคนสวยนะผมแล้วก็น้องกระต่ายด้วยนะ ก็แล้วก็คาบสามก็เรียนกับคุณครูหมูนะครับ คุณครู คุณครูหมูนะครับผมคุณครูหมูคนสวยของเราเป็นสอนวิทยาศาสตร์นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปกินข้าวนะผมเล่นตะกร้อมีอะไรออกกำลังกายกับเพื่อนๆนะผม เพื่อความสัมพันธ์มีความสัมพันธ์ และสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะฮะแล้วก็ บ่ายโมงก็เรียนคณิตกับคุณครูแหวนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เรียนกับคุณครูสุรัตน์นะครับผมซึ่งครูสุรัตน์เขาจะสอนไอ้พวกศิลปะเกี่ยวกับการแกะสลักอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่า วันนี้ฝนตกก็เลยทำไม่ได้นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ก็ไม่ได้เตรียมมานะฮะ แล้วก็สำหรับคาบที่สามน่าจะเป็นสังคมนะเรียนกับคุณครูคุณครูเม่นคนหล่อของเรานั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะผมพี่ก็จะเมาไปเรื่อยๆนะ สาวสาวน้องกระต่ายนะผมกระต่ายนะผมชื่อสาวอะไรไม่รู้นะฮะ ครับผมก็รอรอกันดูเดี๋ยวผมจะให้น้องๆทุกคนนะผมดู สภาพอากาศนะผมว่ามัน ฝนตกจริงๆนะผม
น้ำท่วมครับผม